เช็คกันต่อ รายการต่อก็คือห้าบาทนิกเกิล ห้าบาทนิกเกิลมาจำนวนทั้งสิ้น ห้า บาทนิกเกิล รวมกับสิบบาทไหมไม่รวม ป้านายังหาห้าบาทนิกเกิลไม่เจอเขาเขียนมาว่าห้าบาท เออสิบบาทค่ะขออภัยสิบบาทนิกเกิลนะคะสิบบาทนิกเกิลมาทั้งหมดนะคะสิบ เอ่อเก้าเหรียญนี่ค่ะ นะคะสิบบาทนิกเกิลนะคะมาเก้าเหรียญโอเค สิบบาทนิกเกิลนะคะน่ารับซื้อนะคะราคา สิบสามบาทค่ะ ไม่มีตัวติดถ้ามีตัวติดเป็นน่าจะแยกให้นะคะอันนี้มีเหรียญธรรมดาทั้งหมดเลย สิบบาทนิกเกิลค่ะรวมวาระคละวาระมาแบบนี้นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ สิบสามบาทแต่ถ้าเป็น วาระตัวติดผลิตน้อยหายากจะมีราคาเป็นร้อยนะคะอย่างเช่นสิบบาทลูกเสือก็รับซื้ออยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทสิบบาทต้นไม้สิบบาทนั่นแหละค่ะที่ระลึกที่ตัวติดผลิตน้อยหายากนะก็จะมี จะมีอะไรนะแปดสี่สมเด็จย่ามีลูกเสือมีต้นไม้อ่าประมาณนี้จะให้ราคาต่างหากนะคะแยกราคาให้ให้ราคาพิเศษแต่ถ้าเป็นอ่าประมาณอย่างนี้นะคะรับซื้ออยู่ที่เหรียญละสิบสามบาทค่ะ สิบสามบาทป้านาส่งต่อสิบห้าบาทยังขายไม่ได้เลยป้านาส่งสิบสี่บาทสิบสี่บาทก็ขายยากค่ะชั่วโมงนี้จริงๆ ทุกวันนี้นะคะขายยากทุกเหรียญเลย ขนาดเหรียญอ่ะยี่สิบบาทเมื่อก่อนเคยขายได้เหรียญละหลายๆสิบบาทตอนนี้ยี่สิบบาทแลกหน้าเหรียญเขาก็ยังไม่เอากันเลยค่ะเขาเป็นภาระเนาะ ชั่วโมงนี้อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมดเมื่อก่อนนะป้านาคิดว่าหลังเลือกตั้งคงจะดีขึ้นแต่เข้าใจผิดค่ะสิบบาทนิกเกิลนะคะอ่าถุงหายสิบบาทนิกเกิลรับซื้อเหรียญละสิบสามบาทค่ะมีมาเก้าเหรียญ ถุงหายก็กองไว้ก่อนเนาะ ต่อจาก ต่อจากสิบบาทนิกเกิลก็จะเป็นตามรายการมานะคะสิบบาทนิกเกิลก็จะเป็นเอ่อ ครุฑปีหนึ่งเจ็ดมีมาสองเหรียญแล้วก็เหรียญเก้าสามอ่ะเดี๋ยวเอามาดูพร้อมกันเลยนะคะเก็บสิบเก็บสิบบาทนิกเกิลก่อนโอเค ครุฑหนึ่งเจ็ด ครุฑหนึ่งเจ็ดอ่านี่ค่ะ เหรียญครุฑหนึ่งเจ็ดนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะเหรียญครุฑ ครุฑหนึ่งบาทสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะคะมีสองเหรียญก็สี่สิบบาทครุฑหนึ่งเจ็ดซื้อยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์เก้าสามมีมาห้าเหรียญตามรายการ เนี่ยค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสาม อันนี้ก็ยี่สิบบาทเท่ากันนะคะรวมได้ เนี่ยค่ะรับซื้อราคาเหรียญละยี่สิบบาทห้าสิบตังค์เก้าสามห้าสิบตังค์เก้าสามเนี่ยชำรุดรับได้นะคะเพราะว่า เขามีมานาน เหรียญนี้เขามีมานานมากนะคะนานมาก เก้าสาม เกินหกสิบ เจ็ดสิบปีพอดี นะคะเหรียญ เหรียญนี้นะคะทองเหลืองปีสองสี่เก้าสาม เก้าสาม เกินเกินเจ็ดสิบปี ค่ะ ชำรุด ดำบิ่นใช้ได้นะคะรับยี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นครุฑนะคะดำบิ่นไม่รับและเหรียญพศนะคะเน้นเลยเหรียญพศนะคะชำรุดไม่รับ ค่ะ อะไรที่บอกว่า ขายได้อะรับนะคะอย่างเก้าสามดำขายได้แต่ก็ขายยากค่ะสวยๆอะขายได้ขายง่ายนะคะยังแต่ครุฑสองบาทสองเหรียญนี้ใช้ได้อยู่สวยค่ะเนี่ยนะคะเหรียญรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะเหรียญอ่าห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสามเหรียญครุฑหนึ่งเจ็ด ค่ะก็เก็บไปเดี๋ยวดูเหรียญอื่นต่อ ครุฑ เก้าสามใส่รวมกันไว้ ราคาเดียวกันค่ะราคายี่สิบบาท อ่ะต่อกันด้วยอะไรดี จากรายการที่ส่งมานะคะ ห้าสิบเก้าสามแล้วหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยหนึ่งเหรียญ สองเหรียญสิ สองเหรียญอ๋อเออสองเหรียญค่ะเขาเขียนว่าหนึ่งเหรียญนะ สองเหรียญค่ะสองเหรียญหนึ่งบาทอ่าหนึ่งบาทค่ะหนึ่งบาทไม่ใช่เหรียญหนึ่งบาทสองพันห้าร้อยนะคะสองเหรียญห้าบาทหงสามหนึ่ง แบงค์อ่ะแล้วก็แบงค์โอเค นี่ค่ะ เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนะคะเหรียญหนึ่งบาทวาระปีสองเหรียญค่ะปีสองพันห้าร้อยเนี่ยค่ะสองพันห้าร้อยหลายคนอาจจะ สลับนะคะจำผิดนะคะสองพันห้าร้อยกับสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้าตราแผ่นดินเนี่ยค่ะเขาเป็นตราแผ่นดินเหมือนกันนะคะส่วนสองพันห้าร้อยเนี่ยค่ะรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทและสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาทเห็นไหมคะ เหรียญเขาคล้ายๆกันค่ะคล้ายกันมากเลยนะคะ ต่างกันตรงพศถ้าไม่สังเกตนะคะก็บางคนแทบจะไม่รู้เนาะเนี่ย เหรียญนี้นะคะสองห้าศูนย์ห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาทเหรียญนี้สองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ให้ดูชัดๆนะคะ ลองเลือกดูลองคัดดูนะคะเขาจะปนอยู่ค่ะเหรียญนี้เขาจะปนอยู่ในนี้ค่ะน้อยน้อยแต่มีน้อยแต่มีนะคะในจำนวนห้าร้อยเหรียญพันเหรียญต้องมีเหรียญนี้ปนแน่นอนตามที่ประสบการณ์ตรงของป้านาถนะคะที่ป้านาถรับซื้อมาทั่วๆไปอะโดยประมาณแต่ไม่ใช่รับซื้อจากคนที่รู้คนที่เขาคัดแล้วนะคะนั้นไม่มีแน่นอนรับซื้อจากที่บ้านเขาเก็บอะค่ะตามบ้านเก็บที่เขาใช้งานจริงแล้วเขาก็เก็บไว้จากการที่เขาใช้งาน นะคะเก็บจากสตังค์ทอนเก็บจากระบบอะค่ะมีปนมาแน่นอนค่ะนะคะเหรียญที่เมื่อก่อนนะปนเยอะเมื่อก่อนเจอเยอะมากเลยเมื่อก่อนที่เขายังไม่นิยมเล่นหากันอะไรเงี้ยค่ะจะเจอเยอะแต่เดี๋ยวนี้เขาแยกกันหมดอะค่ะเขารู้นะคะเขาก็จะแยกและช่วงที่ผ่านมาไม่นานนี้จะราคาสูงมากราคาเป็นหลายร้อยบาทคนเขาก็เลยดูเลยเลือกคัดหากันแต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้สนใจแล้วค่ะต่างแค่ยี่สิบบาทเองได้ราคาแตกต่างกันนะคะเนี่ยค่ะเหรียญ หนึ่งบาทนะคะเหรียญหนึ่งบาทเหรียญหมุนเวียนนะคะตราแผ่นดิน สองพันห้าร้อยห้า นะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดิน สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้า กับ สองพัน ห้าร้อย นะคะจะไม่เหมือนกันนะคะ ความแตกต่างและราคานะคะไม่เท่ากันค่ะดูนะคะ ราคา สองพันห้าร้อย นะคะเหรียญละ ยี่สิบบาทนะคะรับซื้อ สองพันห้าร้อยห้า ค่ะรับซื้อเหรียญละสี่บาทโอเคนะคะตามนั้นค่ะเข้าใจตรงกันเนาะ ลองไปแยกดูนะคะทำความเข้าใจนะคะกับ กับคลิปทุกคลิปที่ป้านาถรับซื้อป้านาถทำคลิป รับซื้อนะคะทำความเข้าใจดูให้ชัดเจนดูให้ละเอียดว่ารับซื้ออะไรราคาเท่าไหร่จะได้ไม่ผิดหวังนะคะ จะได้ไม่เสียความรู้สึกไม่เสียเวลานะคะทุกคน ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ